เดี๋ยวเรามาดูเครื่องเล่นนี้ดีกว่าครับผมมา3 2 1ชึบเอาละครับตอนนี้ลุงก็พุ่งมาแล้วนะครับนี่ครับผม เอาละฮะถ้าคุณเนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่นเกมนะครับหรือว่าดูหนังทั้งในคอมและมือถือเลยเนี่ยและยังไม่มีแว่นกรองแสงเพื่อป้องกันแสงสีฟ้านะครับผมแนะนำเนี่ยเลยผมแว่น OPHTUS นะครับก็รุ่นนี้นะครับผมจะเป็นรุ่น Zero นะครับจะมีความบางเบาใส่สบายนะครับแต่แบบทนทานจะจัดนะครับตกไม่แตกนะครับทับไม่หักงอได้โคตรเยอะนะครับแล้วก็เลนส์ Retina X Amber ครับผมช่วยที่จะตัดแสงสีฟ้านะครับทำให้จ้องจอนานๆเนี่ยได้สบายๆเลยครับผมจากที่ผมใช้งานมาจริงๆเลยนะครับปกติเนี่ยผมก็ตัดคลิปนานอยู่แล้วครับแบบเป็นชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยแว่นนี้ก็ช่วยให้ผมตัดคลิปยาวๆได้สบายเลยครับผมก็ถ้าใครสนใจจะสั่งซื้อนะครับผมสามารถดูลิงก์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับและก็จะใช้โค้ดส่วนลด ParKilleRz นะครับสามารถช่วยลดได้100 บาทเลยนะครับผม เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้อยู่ผม ParKilleRz เกม Minecraft นั่นเองนะครับแล้วตอนนี้อยู่ซีรีส์สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทำได้ใน Minecraft นั่นเองครับผมมาครับผมอย่างแรกเนี่ยผมจะทำเป็นแบบว่าระเบิดนะครับซึ่งเป็นระเบิดแบบว่าระเบิดกระจายครับแล้วเป็นรูปหัวใจน่าสนใจใช่ไหมมาเดี๋ยวมาลองสร้างเลยดีกว่านะครับผมจะใช้คอนกรีตสีขาวสีแดงนะครับเป็นแบบตัวบอกว่าตรงไหนเนี่ยต้องวาง TNT กับไม่ต้องวางนะครับจะได้แบบเข้าใจง่ายนะอย่างแรกครับผมเราจะขุดเป็นตัวบวกแบบนี้ครับฟืบเป็นตัวบวกแบบนี้นะครับแล้วก็ขุดตรงนี้ครับทีนี้ก็วางคอนกรีตสีแดงแบบนี้ครับ1 2 3 4นะครับสีขาว2อันครับนี่2จุดนี้เนี่ยเราจะต้องวางรีเวอร์ไว้ครับแล้วก็นับมาอย่างนี้นะ1 2 3นะครับบล็อกนี้เนี่ยแล้วก็นับจากบล็อกนี้มา6ครับ2 3 4 5 6นะ2 3 4 5 6เสร็จแล้วตรงนี้ก็ใส่เป็นสีแดงไว้นะครับผมโอเคแล้วก็ใส่สีขาวครับ วางเชื่อมมาครับผมวางมันเลยโอเคครับพอได้แบบนี้แล้วนะครับตรงมุมนี้เนี่ยใส่สีแดงครับแล้วก็ตรงนี้ใส่สีแดงใส่สีแดงนะครับตรงนี้วางมาอย่างนี้ครับปึ๊บ นี่มันจะได้หน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับผู้ชมทีนี้เนี่ยตรงไหนสีแดงใช่ปะแล้วก็ใส่แบบTNT ไปเลยครับ โอเคอันนี้ผมวางครบแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปครับผมวาง redstone ครับเอาให้แบบมันเชื่อมถึงกันนะเพราะว่าเราจะให้มันระเบิดแบบพร้อมๆกันนั่นเอง สุดท้ายครับก็เชื่อมตรงนี้ไว้ครับทีนี้ครับขั้นตอนก็คือเดี๋ยวเราจะโยกอันแรกก่อนนะแบบเอาให้สีอันเนี้ยมันแบบจุดชนวนก่อนนะครับแล้วค่อยเปิดสวิตช์อันที่2นะครับมาฟึบแล้วสัก1 2 3 4แล้วกันฟึบแล้วก็จุดอันนี้ครับทีนี้มันจะโดนแบบเมื่อกี้ผมพูดอธิบายไม่ทันอ่ะคือต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยผมตื่นสายใช่ไหมผมตื่น5 โมงครับแล้วแบบผมต้องทำคลิปลงช่วงเย็นด้วยนะครับผมก็เลยแบบตื่นปุ๊บมาอัดเลยอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมขอวางใหม่ก่อนนะเมื่อกี้แบบผมพูดอธิบายไม่ทันอ่ะโอเคคุณผู้ชมผมสร้างมาใหม่แล้วนะครับ หวังว่าครั้งนี้จะพูดเรื่องนะก็อย่างแรกเนี่ยเราจะโยกอันกลางใช่ไหมฟืบแล้วเราก็จะรอจังหวะแป๊บนึงครับแล้วก็โยกอันนอกครับผมทีนี้เนี่ยมันจะแบบกระจายออกมาเป็นรูปหัวใจนะครับผมแล้วก็ระเบิดฟืบนี่ เป็นการระเบิดแบบเป็นรูปหัวใจนะครับเทียก็สังเกตว่ามันจะมีหลุมหลายหลุมนะเพราะว่าผมทดลองไว้หลายรอบนั่นเองครับผม <laughs> กว่ามันจะสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เจ๋งดีผมว่าผมจะเอาเนี่ยไปทำลง TikTok ด้วยมันน่าจะได้อยู่นะผมว่ามันดูแบบเฟี้ยวดีอ่ะนี่ระเบิดเป็นแบบว่ารูปหัวใจอะไรอย่างงี้นะครับอย่างต่อไปครับผมจะมาทำแบบเป็นเครื่องเล่นสวนสนุกให้แบบลุงวิลเลเจอร์นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนโลกกันหน่อยด้วยเอาละครับตอนนี้อยู่ในโลกแบบว่าปกตินะครับผมมาอุปกรณ์ที่ต้องใช้ง่ายมากครับมีเรือฮะนี่เชือกอันนี้นะครับผมแล้วก็ใช้รั้วนะครับแล้วก็ไหนว่าไข่วิลเลเจอร์ไข่ลุงนะโอเคมาอย่างแรกครับเราจะวางรั้วขึ้นมาครับผมเอาสักประมาณนึงอ่ะเดี๋ยวทุบนี้ออกก่อนขอตั้งชื่อเครื่องเล่นนี้ว่าหมุนติ้วกับลุงเองนะฮะชื่ออะไรวะเนี่ยอ่ะอย่างแรกเราจะวางเรือนะครับผมแล้วก็เราจะให้ลุงเนี่ยมันนั่งลงไปครับนั่งเรือไปปึ๊บนั่ง2คนเลยครับจะได้แบบสนุกสนุกนะมีเพื่อนเล่นด้วยอะไรเงี้ยเข้าไปเด้นั่งเข้าไปโอเคตอนนี้ลุงมันนั่งแล้วนะครับทีนี้เราก็จะผูกเชือกกับเรือครับแล้วก็ผูกกับด้านบนนะเอาเป็นตรงนี้แล้วกันฟึบทีนี้ครับผม <laughs> ลุงก็จะบอกว่าได้เล่นเครื่องเล่นแล้วนะครับเดี๋ยวมันยังไม่พอว่ะเอาออกก่อนคือถ้าแบบถูกต้องจริงๆมันจะได้แรงเหวี่ยงเยอะมากอะไหนลองนี้ดิปึ๊บเฮ้ยแรงเหวี่ยงมันยังไม่ได้ว่ะผู้ชมอยากให้ลุงหนุกๆกับแบบว่าเหวี่ยงแบบหมุนติ้วเลยอะโอเคอย่างแรกเราจะเป็นอย่างนี้ก่อนนะ หมุนหมุนหมุนพาลุงหมุนนะครับแล้วก็ผูกเชือกไว้ฮึบได้ป่ะนี่ <laughs> หมุนแล้วโหหมุนติ้วเลยครับจังหวะนี้ลุงน่าจะสนุกเหมือนกันนะครับปึ๊บหมุนติ้วติติ้วเลยฮะ และนี่คือเครื่องเล่นในเกม Minecraft นะครับผมโอ้โหเดี๋ยวผมเปิดสวนสนุกดีไหมเนี่ยว่ะมาเดี๋ยวเราลองทำแบบให้ลุงแบบเล่นเพิ่มดิไม่รู้ได้ป่ะอ่ะนั่งไปโอเคเสร็จแล้วก็เดี๋ยวพาลุงแบบบินก่อนครับนี่บินเสร็จแล้วก็ ผูกไว้ เอา fail อ่ะผู้ชมลุงตายเลยแป๊บนึงเราจะไม่ยอมแพ้ผู้ชมเดี๋ยวรอแบบพาลูกค้าไปเล่นเพิ่มนะครับเฮ้ยเข้าไปเดเอาล่ะมาลูกค้ามาแล้วครับจังหวะนี้ก็ผูกเชือกมาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ผูกไว้ นี่มาแล้วครับผมโอ้ยหลุดโอ้โอเคไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็อันนี้สำหรับคนที่เล่น Bedrock ที่ก็มาลองสร้างเครื่องเล่นนี้ได้นะครับหมุนติ้วกับลุงเองนะครับผมโอเคเอาแล้วผู้ชมอย่างต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะสร้างเป็นตู้กดน้ำนะครับผมมันจะเป็นไงเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะครับก็ผมจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นโซนแบบตู้กดน้ำแล้วกันนะครับอย่างแรกเราจะใช้เป็น คอนกรีตสีเทาแล้วกันบอกว่าทำตู้กดน้ำไว้ให้ลุงครับเผื่อลุงอยากใช้อะไรเงี้ยมุมนี้ดูมืดมนดีนะมาอย่างแรกครับผมผมจะใช้เป็นควาร์ตนะครับก็ใช้เป็นบล็อกควาร์ตกับบันไดควาร์ตครับผม เอาลุงมองอีกแล้วมองอีกแล้วอะไรเนี่ยแล้วก็ใช้ armor stand นะครับผม piston เอาไว้ดันโอเคอย่างแรกเนี่ยผมจะวางเป็นบล็อกควาร์ตไป1 2 3นะครับเอ้ยมันไม่ขนานกันนะแป๊บนึงโอเควางแบบนี้เสร็จนะครับตอนนี้เนี่ยผมก็จะวาง armor stand ไปครับผม3อันนะครับแบบนี้แล้วก็วางบันไดแบบนี้ครับปึ๊บผมก็จะดันมันลงมาครับวางดันลงมาแบบนี้แล้วก็นี่ครับผมใช้ redstone นะครับแล้วก็ดันซ้ำอีกรอบครับ1 2ปึ๊บโอเคอันนี้คือได้แล้วนะทีนี้ครับผมเราจะใส่เป็นบล็อกควาร์ตไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ดันมันอีกรอบครับปึ๊บ เอาล่ะนี่จะได้หน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับผมถ้ามันเป็นดำๆเงี้ยคือว่าถูกแล้วนะทีนี้ครับเดี๋ยวเราจะเอา item frame มานะแล้วก็ผมจะเอาคอนกรีตมาแบบ3สีนะครับสีแดงสีเขียวแล้วก็สีน้ำเงินนะครับผมโอเควางไว้แบบนี้ครับปึ๊บก็วางไปเลยแดงเขียวน้ำเงินแล้วกันมาทีนี้เดี๋ยวเอาพรมมาวางไว้ด้านบนด้วยนะครับเพื่อความสวยงามเอาล่ะนี่วางตามสีไปเลยครับจังหวะนี้ฮะอันนี้ก็เป็นเหมือนแบบเลือกกดน้ำนะครับว่าเอาน้ำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมทีนี้ครับผมเราจะทุบด้านใต้ครับตรงนี้เนี่ยเราจะใส่ dispenser ไปครับแบบว่ามันจะได้กดน้ำได้จริงไง ก็อย่างสีแดงเราจะเอาเป็นอะไรดีวะนี่แล้วกัน instant heal นะครับผมแล้วก็น้ำเงินเอาเป็น night vision แล้วกันแล้วก็สีเขียวก็เป็น jump boost แล้วกันครับแล้วจะใส่ไปตามสีเลยครับอันนี้แดงใช่ไหมใส่แดงเข้าไปแบบนี้อันนี้สีเขียวนะครับก็ใส่เข้าไปและก็สีน้ำเงินนะครับฟืบอันนี้จะออกม่วงๆหน่อยนะแต่ช่างมันนะครับทีนี้ก็เดี๋ยวอุดบล็อกแล้วกันโอเคแล้วก็เอาปุ่มมาวางไว้ครับวางไว้แบบนี้ฮะตอนนี้เครื่องกดน้ำของเราก็ได้แล้วนะครับมาแบบเดินมาแบบชิวๆเลยโอ้หิวน้ำจังเลยนะเฮ้ยกินน้ำอะไรดีเนี่ยเอาน้ำเขียวแล้วกันฮึบ นี่ครับผมน้ำเขียวมันก็จะเด้งออกมาจากพื้นนะครับพอกินไปปุ๊บก็มันดีดจัดเลยครับผู้ชมโอ้โห ดีดแบบว่าโดดดึงๆเลยนะฮะโอเคนี่ครับผมและนี่ก็คือเครื่องกดน้ำของเรานะฮะถือว่าใช้ได้เลยนะโอเคผมต่อไปเนี่ยผมจะสร้างเป็นแบบโซนแบบเปียโนนะครับเป็นมุมแบบนักดนตรีนิดนึงนะฮะเดี๋ยวผมจะสร้างไว้สักตรงนี้ละกันเดี๋ยวขอแบบเตรียมสถานที่ก่อนครับโอเคครับผู้ชมของที่ต้องใช้ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มสร้างแบบช้าๆก่อนเลยนะอย่างแรกเราจะทุบบล็อกเป็น3บล็อกครับ1 2 3นะครับแล้วก็วาง snow นะครับหรือหิมะไป5ชั้นครับ1 2 3 4 5โอเคพอวางเสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะวางผมใช้เป็นเนี้ยผมรั้ว dark oak นะครับก็วางไป4มุมครับ1 2 3 4นะครับ แล้วก็วาง slab dark oak มาแบบนี้ครับฟืบฟืบโอเคเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับทีนี้มาเดี๋ยวเราจะวาง armor stand นะผมวางไปแบบนี้นะครับอันนี้เดี๋ยวลองวางมั่วๆก่อนก็คือแบบถ้าเราวางได้องศาใช่ไหมคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะใส่หัวมังกรไว้นะครับก็ถ้าเราวางได้องศาเนี่ยเวลาเราวางบล็อกเนี่ยมันจะแบบเป็นเหมือนเปียโนอ่ะเอ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ยมันรบกวนกันเฉยนะครับเดี๋ยวลองอันนี้ได้ป่าวะผมว่ารู้สึกผมวางไม่ค่อยตรงเลยครับแก้ใหม่ก่อนลองใส่หัวแล้วก็วางบันไดดูครับเฮ้ยไม่ตรงอ่ะเดี๋ยวลองใช้เครื่องช่วยดูใช้ dispenser แล้วกันครับ น่าจะออกมาตรงใช่ไหมทีนี้ก็ใส่หัวมังกรไปครับลองวางบันไดดูนะครับปึ๊บนี่จะได้เป็นประมาณนี้ครับผมก็อันนี้เป๊ะเลยนะครับก็จะเป็นแบบว่าที่กดใช่ไหมของเปียโนเสร็จแล้วครับผมเดี๋ยวผมจะวางตรงนี้ให้มันแบบว่าอยู่ระดับเดียวกันไปเลยนะครับผมแบบนี้ฮะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราจะวางรั้วมา2นะครับแล้วก็ใช้ slab ของไม้ birch นะครับหรือไม้ขาวเนี่ยผมจะวางมาแบบนี้ครับเป็นเหมือนแบบเป็นขั้นอะไรอย่างงี้นะ โอเคเสร็จแล้วครับตรงนี้เนี่ยเราจะวาง item frame ครับแล้วก็วางกระดาษครับนี่เหมือนแบบดูโน้ตอะไรอย่างเงี้ยทีนี้มีเปียโนใช่ไหมแล้วก็ต้องมีเก้าอี้ครับผมมาเดี๋ยวผมจะใช้เป็นบันได dark oak ด้วยแล้วกันก็เราจะวางให้มันแบบกลับด้านมาแบบนี้นะครับแล้วก็วาง slab โอเคนี่นะครับผมเป็นเก้าอี้นะครับแล้วก็อาจจะวางเป็นแบบว่าพรมสีแดงด้วยก็ได้น่าจะได้อยู่นะวางพรมเพิ่มเข้าไปนี่ลุงสนใจอยากเล่นเปียโนครับได้แล้วครับและนี่ก็คือเปียโนในเกม Minecraft นั่นเองครับผมนี่ครับผมนั่งเล่นตรงนี้ครับอารมณ์ศิลปินอะไรเงี้ยนะครับผมก็ผมว่าได้อยู่นะแบบสร้างไว้แบบตกแต่ง บ้านอะไรอย่างงี้ก็ได้อยู่นะครับผมเป็นไงล่ะมันสวยใช่ไหมล่ะเพื่อนเฮ้ยไม่สวยเอ้าทำไมพูดงั้นน่ะสวยใช่ไหมเจ้าเหมียวก็สวยดีครับใช้ได้นะเอาละฮะอย่างต่อไปเดี๋ยวเราจะมาสร้างเป็นแบบว่ากับดักกันดีกว่านะครับเดี๋ยวผมสร้างไว้ตรงนี้แหละง่ายดีอันนี้นะครับมันเป็นแบบว่ากับดักแบบว่าดึงบล็อกตกลงไปอะไรเงี้ยเดี๋ยวใช้เป็นแบบว่า sandstone ละกันนะครับผมแล้วก็ใช้เป็นนี่ครับผม trap chest นะครับมี redstone torch ครับผมนี่ครับผม sticky piston นะครับอย่างแรกเดี๋ยวเราจะขุดหลุมลงไปครับผมเอาให้แบบคิดว่าตกไปแล้วตายอะไรเงี้ยผมจะสร้างไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับว่าสมมุติกลัวไม่ตายแบบว่าใส่ลาวาซ้ำไปด้วยก็ได้ครับ <laughs> น่าจะมีแบบตายกันบ้างแหละใช่ไหมและนี่คือหลุมกับดักของเรานะครับทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะวางsticky piston ไว้ตรงนี้ครับวาง sandstone ตรงนี้แล้วกันโอเคเสร็จแล้วตรงนี้เดี๋ยวผมต้องวางพื้นเพิ่มไปก่อนนะครับประมาณนี้แล้วกันโอเคตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะวางเป็นกล่องนะครับแล้วก็วาง redstone ด้านหลังแบบนี้นะครับแล้วก็ผมจะโยงให้มันมาตรงเนี้ยฟึบโอเคตอนนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบบล็อกเนี่ยมันบล็อกมันยังแบบยังปิดสนิทอยู่ครับยังไม่มีหลุมอะไรใช่ไหมทีนี้เดี๋ยวเราก็จะวางแบบกลบเกลื่อนให้มันเนียนๆไปครับเอาละฮะและนี่ก็คือวิหารทรายนะครับผมเวลาเราเดินเข้ามาครับผมพอเปิดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเปิดหลุมใช่ไหมทีนี้เดี๋ยวเราจะใส่แบบเป็นสมบัติไว้ให้หน่อยละกันแบบว่าเป็นรางวัลปลอบใจนะครับฟื้ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวผมลอง test ดูนะครับเดี๋ยว set spawn point ก่อนโอเคเราเป็น survival นะครับเราจะเดินแบบชิวๆครับเฮ้ยนี่มันอะไรกันวะเนี่ยมีกล่องด้วยนะครับไหนลองเปิดดูซิฟื้เอ้ยเดี๋ยวทำไมไม่ตกวะเอาใหม่ นี่มันต้องตกงี้ครับแล้วก็ตกไปลาวาตายนะครับก็ลองไปสร้างแกล้งเพื่อนดูได้ครับ <laughs> แต่จริงผมว่าก็ไม่มีใครโดนหลอกหรอกนะแต่ก็เอาไปลองสร้างได้ครับเอาละฮะและอย่างต่อไปเนี่ยจะเป็นแบบว่าปืนใหญ่ TNT ครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันปรับแบบว่าจะให้แรงเท่าไหนได้ด้วยครับเหมือนแบบอยากให้ไปไกลแค่ไหนหรือว่าแบบไปแค่ใกล้ๆอะไรเงี้ยคือมันปรับได้ครับผมเดี๋ยวผมจะสร้างไว้ตรงนี้แล้วกันนะอันนี้ผมจะใช้เป็นsmooth stone กับนี้ครับผมเป็น slab นะครับแล้วก็มี TNT ใช้เป็นปุ่มนะครับแล้วก็มี redstone แล้วก็ repeater ครับน่าจะประมาณนี้นะโอเคครับผมของที่ใช้ก็จะมีประมาณนี้นะครับอย่างแรกเดี๋ยวเราจะวางมาแบบนี้ก่อนนะผมเป็นพื้นที่แบบว่ากว้าง3นะครับแล้วก็ความยาวเนี่ยเดี๋ยวแล้วแต่เลยครับว่าเราจะเอาเท่าไหร่คือแบบเราจะใช้เป็นน้ำให้มันไหลใช่ไหมเดี๋ยวลองวางดูนะครับฟืบเอาให้มันประมาณไหนดีน้ำมันมาได้ถึงตรงนี้นะครับผมก็ผมให้มันสิ้นสุดตรงนี้แล้วกันฟืบแบบนี้ครับผมทีนี้นะครับผมจะวางปุ่มไว้ตรงนี้ครับผมแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ผมวางเพิ่มมาก่อนวางเพิ่มไว้แบบนี้นะครับโอเคนี่จะเป็นประมาณนี้ครับผมก็วิธีครับผมอย่างแรก TNT ตรงนี้เนี่ยจะเป็น TNT ที่แบบว่ายิงเป็นเหมือนลูกกระสุนที่ยิงออกไปนะครับส่วนตรงนี้เนี่ยก็เป็นเหมือนแบบตัว boost เป็นแรงดีดให้มันแบบพุ่งไปไกลอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างแรกก็วางฝั่งนี้มาแบบนี้เลยนะครับผมเอาให้มันโดนแบบว่าไอตัว boost ให้หมดนะครับแล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยเราจะวางแบบเป็น repeater ไปครับแบบนี้อ่ะฮะเอาให้แบบมันมาถึงเร็วกว่าอะไรเงี้ยโอเคครับผู้ชมเดี๋ยวเรามาเปิดใช้งานกันเลยดีกว่านะครับก็กดปุ่มเดียวรู้เรื่องเลยครับปึ๊บเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับนี่ ยิงออกไปแล้วครับผม <laughs> อุ้ยระเบิดกลางอากาศเลยครับเดี๋ยวผมต้องปรับเวลาหน่อยละคือแบบเหมือนแบบมันจุดอันเนี้ยเร็วไปแล้วทีเนี้ยมันเลยระเบิดกลางอากาศใช่ไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องปรับ delay ให้มันครับลอง delay สุดเลยดิจะได้หรือเปล่านะปึ๊บแล้วก็วางเข้ามาใหม่ครับจุดไปครับผมให้มันแบบเนี่ยวิ่งมาช้าหน่อยนะครับแล้วก็ค่อยจุดแบบนี้น่าจะได้อยู่นะฟืบนี่ครับผม เฮ้ยจ้าเอ้ยนี่ทำลายได้อยู่ทำลายได้อยู่แต่ผมว่าเราต้องปรับแรงดีดให้มันน้อยลงหน่อยครับเอาสักบล็อกนึงอะไรเงี้ยอ่ะเว้นไว้แบบนี้แล้วกันนะครับไหนลองดูดิอยากจะทำลายหมู่บ้านนี้มานานแล้วหมั่นไส้มันครับชอบมากวนเวลาสร้างเฮ้ยจ้า ระเบิด เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่เป็นอย่างที่ผมคิดอ่ะงั้นผมขอลดแรงดีดไปอีก1บล็อกแล้วกันโอเคเอาแรงดีดแค่นี้ครับผมน่าจะได้อยู่แหละเอาให้มันโดนสักตรงเนี้ย ระเบิด ได้หรือเปล่า เฮ้ยจ้ามันระเบิดบนอากาศอีกแกไม่ได้การแล้วนะไหนแรงดีดแค่2บล็อกพอมาเอ้ยทำลายให้ได้หน่อยดี <laughs> ฮึบเอาละโอ้เอาลงน้ำ what the fuck ฉันเชื่อในตัวนายนะเพื่อนนายต้องทำได้นายต้องทำได้ <laughs> โอ้เอาเถอะนะแต่ว่าเนี่ยเราสามารถปรับได้แหละครับว่ายิ่งเราเพิ่ม TNT ตรงนี้ใช่ไหมแรงดีดจะยิ่งเยอะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบช่วงเวลาที่แบบมันจะถูกจุดอะไรเงี้ยอ่ะก็ประมาณเนี้ยครับผม ปึ๊บ ไปแล้วก็ระเบิดอะไรอย่างงี้นะครับลองไปปรับดูได้ครับ <laughs> ผมยอมแพ้ละโอเคคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยผมอยู่ใน Minecraft เวอร์ชัน1.17 นะครับแล้วแบบ <laughs> เหมือนมันยังเปิด shader ไม่ได้นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย OptiFine มันยังเป็นตัวทดลองอยู่เลยครับก็จากหน้าปกคลิปนะครับมันจะเป็นวงจรเหมือนแบบพอรถรางมันผ่านไปใช่ไหมแล้วหินย้อยมันจะไล่แบบหล่นทับตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งผมไม่รู้ว่าคนอื่นเขาทำกันยังไงนะแต่แบบเท่าที่ผมลองแบบสร้างดูเนี่ยมันก็จะเป็นวงจรประมาณนี้ครับก็อันนี้ต้องบอกตรงๆว่าสร้างมั่วๆนะครับเพราะไม่มีใครสอนเนี่ย <laughs> ก็เลยสร้างมั่วๆตามนี้แหละวงจรมันจะเป็นประมาณนี้นะครับพอเราโยกใช่ปะไฟตรงนี้เนี่ยมันก็จะไล่มาครับผมแล้วก็นี่ค่อยๆดันอันนี้มาเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็เป็นการแบบว่าจุดให้รถรางมันไหลไปด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองใหม่นะปึ๊บเอารถรางมาแบบนี้นะครับวางไว้แล้วก็โยกครับผมนี่รถรางมันก็จะไหลมาครับผมแล้วก็นี่มันก็จะเป็นช่วงเวลาที่แบบมันกำลังพอดีเลยนะครับแบบไล่ตามตูดเลยอะแต่ว่าอันนี้เนี่ยทำกับดักเพิ่มครับก็คือแบบพอมันรอดจากตรงนี้แต่มันก็ต้องมาตกตายตรงนี้อยู่ดีครับเดี๋ยวจะให้ผู้โชคดีคนแรกมาลองเล่นเจ้าเครื่องเล่นนี้ดีกว่าครับผู้โชคดีของเรานั่นก็คือลุงนั่นเองครับผมเดี๋ยวเราจะอุดแบบบล็อกวันนี้ไว้ก่อนปึ๊บเราจะวางรถรางไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็วางเจ้าลุงไว้ลงไปนั่งในเพื่อนไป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 นั่งรถรางนี้สนุกนะสนใจอัพเปล่านี่เดี๋ยวลองพยายามดันมันก่อนโอเคคุณผู้ชมผมพามันนั่งได้แล้วครับโอ้โหโคตรลำบากเลยโอเคเดี๋ยวเองเข้าไปอยู่ตรงนี้ก่อนนะจุดสตาร์ทครับผมโอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะวางบล็อกกั้นไว้ก่อนนะ barrier กั้นไว้อย่างนี้แล้วดูจุดสตาร์ทนะเดี๋ยวผมวางหินย้อยก่อนครับเนี่ยผม dripstone นะครับผมก็จะวางเป็นเนี่ยขั้น2นะครับผมวางเข้าไป เอาละครับมาวางครบแล้วนะครับจังหวะนี้เดี๋ยวเรามาดู เครื่องเล่นนี้ดีกว่าครับผมมา3 2 1ชึบเอาละครับตอนนี้ลุงก็พุ่งมาแล้วนะครับนี่ครับผม <laughs> ค่อนข้างหวาดเสียวเลยนะครับแบบแทบจะทิ่มหน้าอยู่แล้วอะ เอ้าเฮ้ยมันไม่ตกตรงนี้เหรอเอ้ยไม่ได้แล้วเดี๋ยวแก้บ่อให้มันใหญ่ขึ้นก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุงมันรอดเหรอไม่ได้ดิโอเคครับผู้ชมตอนนี้เนี่ยผมก็จับคนที่แบบสมัครใจมายัดไว้แล้วนะครับทีนี้เราก็จะวางอันนี้ใหม่แล้วกันโอเคหินย้อยนะครับรอบที่2โอเคครับเรามาลองใหม่ดีกว่านะครับลุงพร้อมนะไม่พร้อมโอเคพร้อมแล้วใช่ไหมไปเลยลุงเอาเฮ้ยกดไม่โดนครับเอาใหม่ชึบโอเคพุ่งมาแล้วครับจังหวะนี้และหินย้อยก็ไล่ตกแบบโคตรแบบเฉียดฉิวอะนะครับผมแล้วก็ตกลงลาวานี่ perfect ครับผมผมอยากลองเล่นเองบ้างอะแป๊บนึงชึบโอเคเห็นลุงเล่นแล้วแบบน่าสนุกนะครับเดี๋ยวเรามาเล่นเองกันบ้างเดี๋ยวโอเคฮะตอนนี้ผมวางเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันบ้างด้วยแล้วผมก็จะเป็น survival ด้วยนะครับปึ๊บโอเคนั่งไปครับตัวพร้อมใจพร้อมกดเลยละกันนะครับจังหวะนี้พุ่งไปแล้วอุ้ย เนี่ยผมมันก็แบบโหหล่นแบบเฉียดฉิวจริงนะครับแล้วก็ล่วงลงแบบนี้นะฮะแต่ผมจะไม่ยอมตายครับผมประมาณนี้ถือว่าเจ๋งดีเหมือนกันนะเอาเป็นว่าไปลองสร้างตามได้ครับเนี่ยมันก็จะสร้างประมาณเนี้ยอันนี้แบบวิธีที่ผมสร้างนะผมไม่รู้ว่าคนอื่นทำกันยังไงนะครับผมก็จะให้แบบเนี่ยมันเป็นแบบก็คือแบบมันก็จะไล่ไปทีละอันนะครับผมโอเคผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ